สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูความคืบหน้าในการก่อสร้างบ้านพักอาศัยนะครับสองชั้น ใต้ถุนโล่งนะครับ อันนี้ก็ต่อเติมด้านล่างเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็งานรั้วนะครับ งานรั้วเป็นรั้วอิฐบล็อกนะครับ อันนี้นะกำลังเทคานอยู่นะครับรั้วอิฐบล็อก อันนี้เป็นสีออกชมพูชมพูหน่อยนะครับ เป็นตัดด้วยสีขาวนะครับ บ้านก็ไม่ต้องเน้นสีสันอะไรมากมายนะครับ ก็สีเรียบๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับ อันนี้เป็นพื้นจอดรถนะครับ จอดรถชั้นล่างนะครับ พื้นก็จะออกหยาบๆหน่อยนะครับ อันนี้เดิมมีเดิมชั้นล่างมีแค่ห้องน้ำห้องเดียวนะครับ พอดีเขาอยากได้ห้องเพิ่มก็เลยต่อเป็นห้อง ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับ ก็ต่อเป็นห้องแล้ว อันนี้ประโยชน์ของบ้านใต้ถุนสูงนะครับ ก็คือเราสามารถเพิ่มห้องทีหลังได้นะครับ กลายเป็นบ้านชั้นเดียวกลายเป็นบ้านสองชั้นนะครับ อันนี้เหลือปูห้องน้ำชั้นล่างนะครับ อันนี้ยังยังไม่ได้ปูนะครับ อันนี้เดินท่อเดินอะไรเทสน้ำเทสอะไรแล้วนะครับ อันนี้ก็ห้องนอนนะครับ อันนี้ผมลดหน้าต่างมาต่ำหน่อยนะ เพราะว่าผมต้องการติดแอร์บนหน้าต่างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูชั้นบนนะครับ อันนี้ปิดกันหมาขึ้นนะครับ อันนี้บันไดผมใช้ลายเดียวกันกับห้องน้ำนะครับ คิ้วอลูมิเนียมนะครับ ก็คือ ส่วนตรงนี้ก็ลายเดียวกันกับห้องน้ำด้านบนนะครับ เหตุผลก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้กระเบื้องหลากหลายเกินไปนะครับ เพราะว่าเวลาซ่อมงานนะครับ เวลาซ่อมงานเราจะได้เก็บสต็อกกระเบื้องเราไม่ต้องเก็บไว้เยอะนะครับ ก็คือกระเบื้องลายเดียวนี่ใช้ได้หลายที่นะครับ อันนี้ประตูกันหมา ขึ้นบ้านนะครับ ก็ต้องทำประตูไว้ เพราะว่า บันไดอยู่นอกบ้านนะครับ อันนี้ก็พื้นลายไม้นะครับ ตัวกระเบื้องนี่ซื้อจากไทยวัสดุนะครับ อันนี้ก็ระเบียงนะครับ ระเบียง ความสูงอยู่ที่ เก้าสิบ เซนนะครับ ก็ เน้นสูงๆหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็มาตรฐานก็อยู่ เก้าสิบ เซนนี่นะครับ อันนี้ไฟ ภายนอกใช้เป็นทรงกระบอกนะครับ ตรงฝ้าภายนอกนี่ผมทำเป็นแบบโชว์ร่องนะครับ เพราะว่าใช้เป็นสมาร์ทบอร์ดตัว หก มิลนะครับ ก็คือถ้าเราเอาร่องชิดยังไงมันก็เป็นรอยร้าวนะครับ อันนี้ก็เลยทำเป็นร่องไปเลยนะครับ อันนี้ผมตัวปลั๊กไฟผมใช้เป็นพานานะครับ ก็คือมันใช้ดีนะครับพานา อันนี้ก็สว่างแล้วนะครับ ตรงนี้เว้นไว้ให้ประตูอลูมิเนียมมาติดนะครับ มาดูครัวนะครับ เข้ามาก็จะเห็นครัวนะครับ ก็เป็นบ้านสไตล์ฝรั่ง บ้านไทยๆ แต่ว่าเจ้าของเป็นฝรั่งนะครับ อันนี้ชุดครัวผมใช้ยี่ห้อคิงนะครับ เตาก็คือเตาไอ้ induction นะครับ ไม่รู้เขาเรียกแบบนี้หรือเปล่านะครับ เตา อันนี้เตายังไม่ได้ติดตั้งดีนะครับ เอามาวางไว้ก่อนนะ เป็นเตาไฟฟ้านะครับ มีสี่หัวนะครับ ระบบสัมผัสนะครับ เตา เครื่องดูดควันก็ใช้ของ Lucky Flame นะครับ อันนี้ อันนี้ ตัวไมโครเวฟนะครับ ไมโครเวฟผมจะวางไว้สูงหน่อยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอยากให้มันเข้าชุดกันนะครับ อันนี้ชั้นจบมุมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะครับ ลิ้นชักของคิงนะครับ ประมาณนี้ ตัวลูกบิดประตูผมใช้แบบก้านโยกนะครับ ของยี่ห้อเยลนะครับ ก็คือ เยลน่าจะเป็นของไอ ของฝรั่งนะครับ ก็คือเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ หลอดไฟก็เอาประมาณนี้นะครับ ก็เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ อันนี้ห้องทั่วไปผมติดให้หลอดเดียวนะ อันนั้นก็เผื่อสำหรับติดแอร์นะครับ อันนี้ห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็ใช้แบบเยลนะ เป็นก้านโยกทั้งหมดนะครับ กระเบื้องอันนี้แก้นิดหน่อยนะ พอดีมันไม่ค่อยได้ slope นะก็เลยให้ช่างแก้นะ ตัวนี้นะ อันนี้เครื่องทำน้ำอุ่นใช้ของชาร์ปนะครับ อันนี้ ตัวฝักบัวก็ใช้ตัวแถมนะครับ อันนี้ผมเป็นแบบซ่อน ซ่อนสายนะครับ ก็คือ จะเสียบตรงนี้นะ ตรงนี้ใส่วาล์วอีกตัวหนึ่ง ก็คือสายจะจะไม่ห้อยมาอย่างนี้นะครับ มันจะห้อยหลายห้อยนะ ผมก็เลยเก็บสายเป็นการซ่อนสายนะครับ อันนี้ตัวแถมมาของชาร์ปก็ใช้ดีอยู่นะครับ ตัวฝักบัว ก็เลยไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ ก็คือใช้ตัวแถม ตัวอ่างล้างหน้าก็ใช้แบบ มีขา ตั้งนะครับ อันนี้ด้านหลังยังไม่ได้เก็บยาแนวนะครับ เพิ่งติดนะครับ อันนี้ประตูผมใช้ของลินนะครับ ประตู ก็ยี่ห้อมาตรฐานนะครับ ประตูห้องน้ำใช้ของคิงนะครับ ตัว บานพับผมใช้เป็นบานพับผีเสื้อนะ ไม่ต้องมาสกัดประตูนะครับ ไม่ต้องมาสกัดวงกบนะครับ วงกบก็ใช้ของคิงครับ ก็คือ ไม่ปวกไม่กินนะครับ อันนี้ ตัวหนาเลยครับของคิง ห้องนอนเล็กก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ก็ มีหลอดไฟหลอดเดียวนะครับ อันนี้เหลือเก็บสีนะ เก็บสีด้านล่างยังไม่ได้เก็บนะ อันนี้ช่างขึ้นไปขึ้นมาฝ้ามีรอยนะครับ ตรงช่องสวิตช์นี้ผมเอาไว้ที่ห้องนอน ห้องนอนเล็กนะครับ เพราะว่า ไว้ในห้องน้ำมันขึ้นยากนะครับ ผมก็เลย มันเกะกะก็เลยเอามาไว้ในห้องนอนเลยนะ อันนี้เหลือตรง ห้องรับแขกผมจะติดเป็น ตัวโคมไฟแบบ เป็นแบบห้อยนะครับ ก็คือยังยังติดไม่เสร็จนะครับ พอดีช่างมาเข้าได้วันเดียว อันนี้ก็คือห้องนอนใหญ่นะครับ ตัวสุขภัณฑ์ก็คือเหมือนกันทุกห้องนะครับ ทั้งสามห้องนะ ส่วนเครื่องทำน้ำอุ่นห้องนอนใหญ่ผมเอาแบบเป็นของโตชิบ้านะ เพราะว่ามันเป็นดิจิตอลนะ มันมีไมค์ดิจิตอลมีอะไรนะ ตัวห้องนอนใหญ่ผมใช้แบบ ฝักบัวแบบก้านนะครับ อันนี้ไฟห้องนอนใหญ่นะครับ ผมเอาแบบไฟรีโมทนะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ ปรับแสงได้ ก็ขอจบการรีวิวความคืบหน้าในการก่อสร้างเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้ผมจะมาอัปเดตความเคลื่อนเคลื่อนไหวให้ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เหลือติด ประตูอลูมิเนียมนะครับ กับ ติดแอร์นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ